ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่อนายปวรปัตติมนครับเป็นรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการสัมภาษณ์วิทยากรในวันนี้นะครับในหัวข้อ The Journey of Marketing Skills for Startup ครับ
อืม
เดี๋ยวรบกวน พี่วิภูแนะนำตัวเองสักนิดหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีนะครับผมวิภูนะครับก็เป็น
นี่ครับ ครับ
co-founder นะครับของ Meat Avatar นะครับ Startup Plant-based ของไทยรายแรกนะครับ
เดี๋ยวเราขอเริ่มคำถามแรกเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของMeat Avatar นะครับเกิดมาจากแนวคิดอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัว Meat Avatar เนี่ยครับจากตัวเองเนี่ยครับได้อยู่ในวงการธุรกิจอาหารมาประมาณเกือบ10ปีแล้วนะครับแล้วเราก็เห็นว่าเทรนด์ของอาหารที่เกี่ยวกับ plant based เนี่ยมันเริ่มที่จะเรียกว่าเป็นกระแสที่แรงขึ้นแรงขึ้นในทุกวันนะครับเมื่อประมาณ5-6ตั้งแต่เมื่อประมาณ5-6ปีที่แล้วนะครับเราก็เห็นแบบว่าต่างประเทศเนี่ยเขามี plant based เขามีอะไรอย่างเงี้ยเป็น เรียกว่าเป็นอาหารในยุคใหม่นะครับแล้วมันให้ประโยชน์กับ ต่อคนบริโภคต่อผู้บริโภคเองนะครับแล้วก็ยังให้ประโยชน์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยเราก็เลยสนใจในส่วนของตรงนี้มาแล้วก็เริ่มที่จะเซตทีมนะครับแล้วก็เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์มาประมาณ 5-6 ปีที่แล้วครับผม
แล้วขอถามหน่อยครับว่า Meat Avatar ชื่อครับมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับทำไมถึงเป็นชื่อนี้ครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าณตอนที่เราเริ่มทำเนี่ยครับ plant based meat เนี่ยมันยังไม่มีคำจำกัดความในภาษาไทยเลยนะครับเพราะมันเป็นเรียกว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเมืองไทยนะครับเราจะเรียกมันว่าเป็นเนื้อจากพืชหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะดูแบบว่าไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่เราก็เลย ลองคิดดูว่าเอ๊ะไอตัว plant based เนี่ยมันมีคอนเซ็ปต์ของมันก็คือว่าเราทำเนื้อที่มาจากพืชแล้วมันให้เหมือนเนื้อจริงมากที่สุดมันก็เหมือนกับเป็นเนื้อสัตว์ที่อวตารออกมานะครับคำว่าอวตารก็คือการแปลงร่างการจำแลงกาย นะครับเราก็เลยตั้งชื่อแบรนด์ว่า Meat Avatar ก็คือเนื้อจำแลงครับผม
แล้วมันใช้เวลานานไหมครับกว่าจะได้สูตรที่แบบเป็นสูตรเฉพาะของเรา
ใช้เวลานานมากนะครับก็ตั้งแต่เราเริ่มเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเราก็ค่อยๆเริ่มพัฒนาณตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า know how เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายเหมือนในปัจจุบันนะครับกว่าที่เราจะพัฒนาตัวสูตรออกมาได้เนี่ยก็ใช้เวลาเกือบประมาณ 4-5 ปีนะครับแล้วก็ ต่อให้เราพัฒนาได้แล้วนะครับก่อนที่เราจะวางสินค้าหรือ launch สินค้าเข้าตลาดเนี่ยครับเราก็จะต้องทำ customer validation นะครับก็คือเอาให้ผู้บริโภคตัวจริงเนี่ยได้ลองชิมดูนะครับแล้วก็ ครั้งแรกเลยเนี่ยเราเปิดตัวในงาน Food and Hotel Thailand เมื่อปี 2019 นะครับประมาณเดือนกันยายน ก็ได้รับผลตอบรับดีมากนะครับหลายคนก็แบบเอ้ยมันคืออะไรนะครับแต่ว่าหลายคนที่แบบว่าอาจจะผูกพันกับต่างประเทศอาจจะเคยไปต่างประเทศไปเดินงานต่างประเทศมาเนี่ยก็จะรู้ว่าเอ้ยโอเคนี่มันคือ plant based นะอะไรอย่างเงี้ยครับกว่าจะทำให้คนเข้าใจนะครับแล้วก็ได้ลองชิมแล้วก็รับ feedback มาเนี่ย จนกระทั่งเนี่ยเราสามารถที่จะเริ่มขายได้จริงๆนะครับก็ประมาณเดือนเมษายนปี 2020 ครับก็ใช้เวลาอีกประมาณเกือบครึ่งปีเลยกว่าเราจะพัฒนาตัว final ของเราได้ครับ
มันใหม่มากสำหรับคนไทยไหมครับ
ใหม่มากครับก็คือหลายคนยังไม่รู้จักนะครับก็คือคนเดินเข้ามาแล้วก็ถามว่านี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะบอกอ๋อเนี่ยมันเป็นเนื้อที่มาจากพืชนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บแล้วหยิบชิมเลยเขาก็อ่ะหมูสับนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะบอกอ๋อนี่ไม่ใช่หมูจริงนะมันเป็นหมูที่มาจากพืชนะครับทุกคนก็อาจจะ งงแล้วก็ตกใจกันนิดนึงว่าเฮ้ยมันเป็นพืชจริงเหรอทำไมถึง
ครับ
ไม่สามารถที่จะเรียกว่า รับรู้ถึงความเป็นพืชของมันได้ครับ
แล้วที่วางขายมาเมื่อปีที่แล้วอะครับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าผลตอบรับเนี่ยดีมากเลย เพราะว่าตั้งแต่เราไปเริ่มชิมลางเปิดตัวตั้งแต่เดือนกันยายนก็มีคนทักเข้ามานะครับในแฟนเพจใน
ครับ
LINE แอดในอะไรอย่างนี้ว่าเมื่อไหร่ของจะขายสักทีนะครับเราก็อยากที่จะรีบขายเร็วๆจนโดนแฟนเพจเนี่ยบ่นแล้วก็ว่ากันแบบเมื่อไหร่จะจริงนี่ของจริงหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเอาอะไรมาให้ชิมตั้งแต่ตอนนี้แล้วยังไม่ขายอีกนะครับก็
อืม ครับ ครับ ครับผม
ปรากฏการณ์ตอนนั้นก็เรียกว่าค่อนข้างถล่มทลายเหมือนกันนะครับที่เปิดตัวออกไปแต่ว่าต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยบังเอิญเนี่ยมันติดช่วงโควิดพอดีมันเดือนเมษาปี
ครับ
2020 นี่เป็นช่วงแรกเลยที่เขาเริ่มปิดประเทศ เราทำกิจกรรมไม่ได้เลยจากที่เราอยากที่จะเปิดตัวนะครับอลังการยิ่งใหญ่ที่พารากอนอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นเปิดตัวออนไลน์แทนนะครับแต่ก็ยังเรียกว่าได้ผลตอบรับค่อนข้างดีเลยครับ
ครับ แล้ว มันต่างจากพวกเนื้อสัตว์ที่เป็นอาหารเจแล้วก็อาหารมังสวิรัติและอาหาร มังสวิรัติอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ครับมันต่างกันหลายคนก็จะต้องถามนะครับอันนี้เป็นคำถามแบบเรียกว่าทุกคนจะถามเลยเอ้ยแล้วมันต่างจาก
<chuckles> คำถามเบสิก <chuckles> ครั่บ
ใช คือจริงๆก็ต้องบอกว่าก็คือเราอ่ะคนไทยเราคุ้นเคยกับอาหารเจอาหารมังสวิรัติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีตัวนี้ออกมาเนี่ยทุกคนก็จะคิดว่าเอ้ยมันก็เหมือนกับอาหารเจอาหารมังสวิรัตินะครับเราก็เลยจะต้องเรียกว่าให้ความรู้เกี่ยวกับข้อแตกต่างของมันจุดแข็งของมันว่ามันต่างกันนะครับโดยที่หนึ่งเนี่ยตัวอาหารเจอาหารมังสวิรัติเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีสมัยก่อนนะครับ
ครับ
30 ปีที่แล้วนะครับที่มหาลัยเกษตรเนี่ยคิด ผลิตตัวโปรตีนเกษตรขึ้นมาเขาก็เลยเรียกว่าโปรตีนเกษตรเพราะว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็นที่แรกที่ผลิตตัวที่เป็นโปรตีนจากพืชขึ้นมานะครับเทคโนโลยีตอนนั้นเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวโปรตีนเองก็ดีนะครับเรื่องของกลิ่นนะครับเรื่องของเนื้อสัมผัสเนี่ยมันก็ยังมีความรู้สึกว่าไม่เหมือนเนื้อสัตว์จริงๆนะครับ ตัว plant based เนี่ยมันจะต้องมีคุณสมบัตินะครับ5อย่างที่ ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์ก็คือรูปร่างหน้าตาของมันโอเคอาหารเจทำได้รูปร่างหน้าตาเหมือนเลยแล้วเห็นหมูเห็ดเป็ดไก่หน้าตาเจออกมาถูกไหมครับแต่ตั้งแต่ข้อ2ไปเนี่ยเจเนี่ยจะเริ่มแพ้แล้วนะครับรูปร่างหน้าตารสชาตินะครับโอเคอาหารเจบางที่อาจจะทำได้รสชาติดีนะครับแต่
ครับ
plant based เนี่ยรสชาติมันจะเหมือนเนื้อสัตว์จริงโดยที่ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ กลิ่นนะครับอันนี้เนี่ยอาหารเจเนี่ยแพ้แน่นอนมันมีกลิ่นถั่วมันมีกลิ่นผักกลิ่นอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ครับ
แต่ plant based เนี่ยกลบกลิ่นได้หมดแล้วนะครับ เนื้อสัมผัสเวลากินเข้าไปนะครับเราเห็นโอ้อาหารเจเนี่ยเหมือนจริงพอกินเข้าไปปุ๊บอ๋อนี่มันแป้งชัดๆนี่มันอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ย
ครับ
plant based เนี่ยเวลาเรากัดเข้าไปนะครับความสู้ลิ้นความต้านฟันของมันเนี่ยมันจะมีลักษณะในความยืดหยุ่นความหนืดเนี่ยเหมือนกับเนื้อสัตว์จริงๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยในเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการนะครับว่าโอเคโปรตีนมันจะต้องเทียบเคียงกับเนื้อสัตว์คนทานเนื้อสัตว์เพราะคุณต้องการโปรตีนไม่ได้ต้องการคาร์โบไฮเดรตอาหารเจอาจจะยังมีคาร์โบไฮเดรตอยู่เยอะนะครับตรงนี้เนี่ยของเราเนี่ยมีโปรตีนมีไฟเบอร์มีครบทุกอย่างครับ
อืม แล้วตอนนี้เราทางแบรนด์ครับมี product อะไรบ้างครับ
ณปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าที่เราวางขายแล้วนะครับก็จะมีตัวหมูกรอบจำแลงนะครับที่เป็นตัวขึ้นชื่อของเราเลยนะครับแล้วก็มีหมูสับจำแลงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้นะผมอุบอีกประมาณ 2-3 อย่างเอาไว้นะครับที่เราผลิตเสร็จพร้อมที่จะจัดจำหน่ายแล้วครับเดี๋ยวอาจจะเป็นช่วงหลังเจปีนี้ก็จะได้
อ่า
launch product เพิ่มขึ้นมา
อ่าได้ครับ ครับ เดี๋ยวรอติดตามแล้ว คิดว่าจะมีการขยายไลน์ผลิตเป็นอันอื่นไหมครับ
แน่นอนครับก็
คือ
ใช่ครับก็ plant based นะครับตลาดด้วยตัวของมันเองด้วยคอนเซ็ปต์ของมันเองเนี่ยคือมันจะเป็นเนื้อที่ทำมาจากพืชเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อสัตว์ทุกอย่างที่คนบริโภคเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นจุดหมายของเราเลยว่าเราอยากจะทำให้มันเหมือนกับเนื้อสัตว์จริงๆนะครับเราทำหมูสับเราทำหมูกรอบมานะครับ
ครับ
mission ของเราเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดอาหารทะเลนะครับที่จะทำออกมาให้ได้ใกล้เคียงไม่เหมือนอาหารเจนะครับต้องเป็น plant based จริงๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่ยากที่สุดเนี่ยผมมองว่าเป็นพวกเนื้อสเต็กพวกเนื้อชิ้นใหญ่ๆตัวนี้เนี่ยครับก็จะเป็นจุดหมายปลายทางของเราเลยว่าถ้าเราสามารถที่จะทำเนื้อสเต็กทีโบนทำอะไรอย่างนี้ออกมาได้แล้วเนี่ยครับก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จกับตัว plant based ตัวนี้เลย
อ๋อโอเคครับแล้วสถานการณ์ของ Meat Avatar ตอนเนี้ยครับเป็นยังไงบ้างครับมีการปรับตัวไปในทิศทางไหนบ้างครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ของ Meat Avatar นะครับณปัจจุบันเนี้ย ก็เรื่องของโควิดนะครับที่ค่อนข้างที่จะถาโถมเข้ามาในประเทศอยู่เหมือนกันนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหลักของเราเนี่ยเรามองว่าตลาดมันจะเป็นตลาดของ Food Service ของร้านอาหารโรงแรมนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย Food Service ร้านอาหารโรงแรมเนี่ย มันถูกปิดไปนะครับ มันถูกชะลอตัวลงนะครับ เราต้องปรับตัวไปแทนว่าจากเดิมเนี่ยเราตั้งไว้ว่า Food Service เนี่ยจะต้องอยู่ถึงประมาณ 60% นะครับร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยอาจจะสัก 30% นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็ตัวเลขมันก็จะกลับกันเลยว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย 60-70% เลยนะครับ แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยมันน้อยลงนะครับ รวมถึงในลักษณะของการขายออนไลน์ที่เราเน้นมากขึ้นด้วยครับ
ขายออนไลน์นี่เรามีขายทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับก็ของออนไลน์เนี่ยเราก็จะมีช่องทางของเราเองนะครับก็คือ Facebook นะครับ
ครับ
/meatavatar นะครับ Line แอดนะครับ @meatavatar นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมี partner ที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับอีกหลายแห่งนะครับ ใน Food Project นะครับใน Makro ออนไลน์ก็มีนะครับผมก็ Tops ออนไลน์ก็มีนะครับหรือว่า Freshket นะครับหรือหลายๆแบรนด์นะครับก็มีของเราวางขายแล้วครับผม
แล้วแนวโน้มอะครับทิศทางการทำตลาดออนไลน์ในโลกปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับมันจะเป็นอย่างไรครับให้เราสามารถแบบไปต่อได้เพราะว่าสมัยนี้ก็คือธุรกิจต่างๆที่เข้ามาครับมันก็จะเป็นออนไลน์เพิ่มมากขึ้นคู่แข่งมันก็เริ่มเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเราจะมีวิธีอย่างไรบ้างครับ
ก็เรามองว่าตรงนี้เนี่ยในโลกของออนไลน์มันก็จะเป็น marketing อีกแบบหนึ่งเลยนะครับเราก็ต้องเน้นในส่วนของ marketing ที่มันเป็นออนไลน์ให้มันมากขึ้นใช่ไหมครับเรามองในเรื่องของการเข้าถึงสินค้าของผู้บริโภคมันจะมีความยากนิดนึงก็คือว่าของเราเนี่ยมันเป็นอาหารส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะต้องชิม ถึงจะรู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าหนึ่งเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์นะครับร้านอาหาร พวก food influencer ดังๆหรืออะไรเงี้ยครับค่อนข้างที่จะช่วยเราได้เลยในการที่เฮ้ยเขา รีวิวนะครับเขาชิมเขาถ่ายรูปอาหารสวยๆนะครับตรงนี้เนี่ยมันช่วยตลาดออนไลน์ของเราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราก็จะเน้นเนี่ยครับทางด้านของอินฟลูเอนเซอร์เป็นหลักๆเลยนะครับมันตรงนี้เนี่ยเรียกว่า Impact ที่สุดละ
อืม แล้วทิศทางการทำงานสายการตลาดอะครับมันจะมีแนวโน้มการเติบโตหรือว่าเป็นที่ต้องการในอนาคต บ้างไหมครับ
หมายถึง สายการตลาดหมายถึงบุคลากรอะไรอย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับใช่
คือจริงๆผมมองว่า เรื่องการตลาดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่พอๆกับเซลล์นะครับก็ sales กับ marketing เนี่ยมันไปด้วยกันอยู่แล้วนะครับคนที่จะ นำให้สินค้า ได้รับการบริโภคเนี่ยจริงๆแหละน่าจะเป็นทางเซลล์มากกว่าคือขอโทษน่าจะเป็นทาง marketing มากกว่านะครับคือเซลล์เขามีหน้าที่
ครับ
push สินค้าเข้าไปนะครับ เอาสินค้าเนี่ยเข้าไปขายใน distribution channel ในช่องทางส่วน marketing เนี่ยเป็นคน pull มันออกมาคนดึงมันออกมาก็คือคนที่จะทำให้ ลูกค้าผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาชิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสายงานการตลาดเนี่ยค่อนข้างที่สำคัญก็ตอนนี้เนี่ยของ Meat Avatar เนี่ยครับเราก็จะมองในสายการตลาดเนี่ยมันก็จะมีอยู่2สายก็คือแบ่งง่ายๆเลยก็คือเป็นออนไลน์กับออฟไลน์เลยนะครับก็คือออฟไลน์เนี่ยเป็นการตลาดที่จะต้องไปช่วยดูที่เป็น
ครับ
traditional marketing นะครับส่วนออนไลน์เนี่ยก็เราก็จะเน้นในเรื่องของทางคอนเทนต์นะครับในเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ในเรื่องของประมาณนี้ครับ
แล้วทาง Meat Avatar นะครับ มีวิธีทำให้ธุรกิจมีความแตกต่างจากคู่แข่งยังไงบ้างครับหรือว่าเป็นคู่แข่งรายใหญ่ก็ได้ครับ
ครับผมก็หนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าด้วยตัวสินค้าของเราเนี่ยเราพยายามทำให้มันแตกต่างตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
plant based เนี่ยในต่างประเทศที่ดังมานะครับคือมันจุดกำเนิดมาจากเนื้อเบอร์เกอร์นะครับเนื้อวัวเนื้อสัตว์ที่ฝรั่งเขาชอบกินกันที่คนยุโรปคนอเมริกันเขาชอบกินกันแต่ของเราเนี่ยเราพยายามแหวกแนวมาเลยว่าเอ้ย เราอยากทำเนื้อที่เป็นเนื้อของ Asian เราอยากทำหมูสับหมูกรอบที่คนเอเชียเนี่ยใช้กันเยอะๆนะครับเราก็แหวกออกไปละหนึ่งปุ๊บหมูกรอบของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรียกว่าเป็น unique มานานจนกระทั่งรายใหญ่เนี่ยเห็นในช่องทางก็เริ่มทำตามเราบ้างหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ว่ากันไปต่อไปเราก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราก็จะต้องแหวกแนวนะครับในเรื่องของ Product ที่มันจะต้องฉีกกันออกไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของ Marketing ก็เช่นกันครับคือต้องบอกเลยว่าโอเคเราไม่ได้มีงบประมาณที่จะไปทุ่มให้กับทาง TV Channel TVC เหมือนกับรายใหญ่นะครับเราอ่ะก็จะใช้ในส่วนของทั้งไมโครทั้ง nano influencer แล้วเอาจำนวนเนี่ยเข้าว่านะครับเอา visibility เนี่ยเข้าว่านะครับ
อืม แล้วอย่างนี้ให้อยากให้ฝากถึง น้องๆการตลาดนะครับว่า ในทักษะของนักการตลาดรุ่นใหม่อะครับมันในปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างครับมีทักษะอะไรบ้างครับ
ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับสำหรับคนที่อยากเข้ามาทำในส่วนของ Marketing นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพี่สัมภาษณ์นะครับน้องที่แบบว่าจบใหม่แล้วถามว่า
ครับ
Marketing เนี่ยก็จะถามเลยอ่ะ Marketing ของน้องอ่ะน้องอยากทำอะไร น้องเห็นภาพที่สวยหรูของแบบโอ้
อ่า
Marketing มันสนุกอย่างนั้นสนุกอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ก็อยากจะแบบว่าอยากให้น้องเนี่ยได้โฟกัสว่า Marketing จริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมันคือ serve need ของผู้บริโภคนะครับคอนเซปต์แบบว่าอันดับที่ศูนย์เลยแล้วเราจะ serve need ยังไงเราจะมาทางไหนเราอยากให้เขามีความคิดว่าแบบฉันอยากจะเข้ามาทำ Marketing ในบริษัทนี้เนี่ยทำอะไรอย่างไรนะครับ 5W นะครับ What When Where Why How นะครับสำคัญมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของทั่วไปเนี่ยก็อยากจะบอกว่าก็คนที่ทำ Marketing เนี่ยต้องเป็นคนที่ รู้เยอะมองเห็นเยอะเก็บข้อมูลนะครับเห็นทุกอย่างนะครับแล้วก็เป็นคนที่สนใจสิ่งรอบข้างอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยความเร็วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากยิ่งเร็วเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งได้ เรียกว่าได้เปรียบคู่แข่งนะครับ
ครับ
หลายคนก็คงจะเคยได้ยินแล้วนะครับปลาเร็วกินปลาช้าละเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กละเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคุณรู้มากยิ่งคุณเห็นมากยิ่งคุณอัปเดตเทรนด์อัปเดตอะไรตลอดเวลาเนี่ยคุณก็จะได้เรียกว่าได้เปรียบของคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบเขาอันนี้
ครับ
ก็มองว่าเป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสำคัญมากเลยตอนนี้ skill ในการ Presentation นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดการทำสไลด์การทำPowerPoint หรือว่าเราอาจจะใช้ Canva หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้มันออกมาดูดีทำให้มันออกมาสวยนะครับแล้วก็พวก Computer Skill ที่มันเป็น ทางด้าน Graphic Design นิดๆหน่อยๆอาจจะต้องมีแบบติดปลายนวมไว้บ้างนะครับมันจะช่วยนัก Marketing ได้เยอะเลยครับ
อย่างนี้จำเป็นต้องเก่งไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องเก่งครับผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะความพยายามเนี่ย สามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนะครับพวก computer skill เนี่ยไม่ต้องเก่งเลยนะครับส่วน ทักษะของ Marketing เนี่ย ฝึกฝนกันได้ถ้าเราแบบว่าเราสนใจมันจริงๆนะครับผมมองว่า เห็นมากๆนะครับแล้วก็เรียนรู้การทำ Marketing ของไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นบริษัทเล็กก็ดีแต่ว่าเขามีไอเดียเจ๋งๆนะครับอันนี้เนี่ยคือแบบเราเห็นแนวทางเราเอามาประยุกต์ใช้แต่เราไม่ Copy เขานะครับอันนี้เนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดครับ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่วิภูมากนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็มาแชร์เรื่องราวต่างๆแล้วก็รวมถึง การเตรียมตัวที่จะไป ทำงานในอนาคตอย่างเงี้ยครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ